สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าในวันนี้นี่เป็นคลิปที่พิเศษอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็นเกมประเภททีมนะฮะ ที่นานๆจะได้เอามา cast สักทีนะครับผม อ่ะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ Golden Glow นะครับผมจาก clan Rumb นะฮะ เล่นเป็นโปรตอสสีแดงนะครับผม ส่วนตรงนี้คุณไฟป๊อปนะฮะ เล่นเป็นโปรตอสสีน้ำเงินนะครับผม อ่า ส่วนตรงนี้คุณ Crazy Dog นะฮะ หมาบ้านะฮะ ตามชื่อนะครับผม เอาเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ว่าเขานะฮะ แปลเป็นไทยนะฮะ อ่า เป็น Terran สีม่วงนะครับผม ซึ่ง เอ้ย ค้างค้างค้าง โอเค Terran สีม่วงนะฮะ อ่ะ ส่วนตรงนี้ zerg สีฟ้านะครับ ภายใต้ชื่อเทียนซีนะฮะ เทียน เทียนซี เทียนจือ เทียนซี เทียนซี เทียน เทียนซีแหละ อ่ะ เรียกว่าเทียนซีแล้วกันนะ แต่ว่าจริงๆน่าจะเป็นชื่อภาษาจีนนะ ไม่น่าจะออกเสียงว่าเทียนซีนะ อ่ะ ทีมงานฝั่งล่างนะครับ zerg สีเขียวนะ คุณเกรซลีทนะครับผม ส่วนตรงนี้ Terran สีชมพูนะครับ สกาล่า X นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม คุณอะไรวะเนี่ย First Place นะฮะ จาก clan เจ เค นะฮะ เป็น zerg สี นี่สีอะไรวะ สีเหลืองนะ สีเหลือง ส่วนตรงนี้โปรตอสสีส้มนะครับ คุณ Crest Lock นะฮะ แล้วก็แอบมาขยาย base สองตรงนี้เลยนะครับ อย่างไวนะฮะ ทำไมต้องสลับกันด้วยครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะฮะ เออ จริงๆ ฝั่งนี้ ตรงนี้นะ น่าจะเป็นของสี สีเหลืองมากกว่านะ อ่า อ่ะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Concord แอล อี นะครับ เป็น map ที่ เอ่อ ก็ดูสบายตาดีนะฮะ เป็นสีเขียวแล้วก็โทนมืดนิดหน่อยนะฮะ ไม่แสบตานะครับผม แต่ว่ามันมืดไปหรือเปล่านะ บางทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ เกมสี่สี่นะครับ มันก็จะนัวๆ เดือดๆหน่อยนะฮะ ดูทรงแล้ว แต่ว่า อันนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกอย่างหนึ่งคือเตรียมใจสำหรับการ กระตุกของเกมได้เลยนะครับ เวลาเข้าปะทะกันเยอะๆนะ ผมว่า เอฟ พี เอส drop แน่นอน แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีม่วงกำลังจะ wall บ้านนะ ไม่ทันนะครับ สีเหลืองเขาส่งเซกสุดทุยส่ง zergling เข้ามารุมแทะก่อนนะ เอส ซี วี ก็แตกไปนะ reactor บึ้มไปแล้วเรียบร้อย ไม่ไหวนะ ฝั่งสีม่วงบอกว่าต้องยกฐานหนีแล้วนะ ตรงนี้ Supply Depot ก็แตกตามไปแน่นอนครับ ตูมนะฮะ ไม่รอดนะครับผม แล้วยังไงครับสีม่วงอ่ะมา landing ตรงนี้นะครับ สร้าง reactor ใหม่นะ อ่าถ้าผม อันนี้ผมกด ping นะเนี่ย กดผิดนะฮะ กดผิด ผมไปกดตัว ตัวอะไรวะ เฮ้ยช่างมันเถอะนั่นแหละ อ่ะ แต่ว่าตรงนี้นะครับ สีส้มมา เอ้ย สีเหลืองมาอย่างเดือดเลยนะ สีฟ้าไม่ฮะ ต้องป้องกัน base สอง ไม่น่าจะได้นะฮะ ดูทรงแล้ว เพราะตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเข้ามาแบบอุกอาจดุเดือดมากเลยนะครับ โอเค สีแดงมาช่วยนะครับ Adept Adept คนเดียวสู้กับ zergling ทั้งฝูงไม่น่าจะไหวนะ ดี พี เอส มันน้อยนะครับ เอ่อ ต้องอัปเกรดก่อนนะ อัปเกรดเพิ่มอัตราการโจมตี แต่ตรงนี้ โอ้โห เปลี่ยนเป้าหมายมารุมแทะ อืม จะไหวไหมครับเนี่ย <laughs> ฝั่งสีฟ้า เอ้ย สี สีม่วง โอ้โห พูดผิดพูดถูกนะฮะ คือมัน มันก็หลายคนนะฮะ ทีม ทีม สี่สี่ นะครับ ก็คือ แปด ผู้เล่นนะฮะ จังหวะนี้แล้วตรงนี้ เอ้า Tech Lab แตกไปแล้วเรียบร้อยนะ เอ่อ Marine ยังอยู่นะ ยังสร้างได้อยู่นะ Marine ไม่ต้องใช้ Tech Lab นะ แต่ว่าตรงนี้ของคุณสีเขียวนะ เกรสเลตนะฮะ สร้าง Baneling แล้วนะครับ ตรงนี้ สอง ตัวเลยนะ อย่างเดือดเลยนะ อย่างเดือดตรงนี้ Hatchery ผมว่าแตกแน่นอนอ่ะ เออ หรืออาจจะไม่แตกก็ได้นะ <laughs> ตรงนี้ Marine ออกมาแล้วนะครับ ฝั่งสีม่วงโอเค ยิง Baneling Cocoon แล้วก็แตกไปนะฮะ อื้อหือ ไม่ทันนะฮะ ไม่ทัน โอเค ฝั่งสีเขียวก็ส่งมาอีกนะครับผม โอ้โห เป็นฝูงเลยนะ ตรงนี้มีใครมาช่วยได้เองไหมเนี่ย สีแดง อ่า ตรงนี้ อ๋อ นี่ base อันนี้ base สองนะ อันนี้ base หนึ่ง โอเค base หนึ่งมาแล้ว อู้ Robotics Facility นะฮะ Warp Prism มาแล้วนะครับ จังหวะนี้ แต่ว่าตรงนี้นี่คนที่หนักหน่วงที่สุดสำหรับ สำหรับทีมฝั่งบนนี่คือสีฟ้านะฮะ เออ หนักหน่วงจริงๆนะ โอ้โห แล้วตรงนี้สีชมพูส่ง Reaper มาแจมด้วยนะเนี่ย คุณ Scala X อย่างเดือดเลยนะ เอ้า ทีม ทีมหมดแล้วนะ เหลือแต่สีชมพูแล้วผมว่าจังหวะนี้ต้องโดดออกแล้วนะเนี่ย น่าจะลงตรงนี้ได้นะ แต่ลงตรงนี้ก็ โอ้โห ไม่ปลอดภัย ไม่มีตรงไหนปลอดภัยเลยนะ ตรงนี้โดนจิ้มเรียบร้อยครับ ยังไงฮะ อืม เจอ Queen ยิงอัดเข้าไป โอเค Reaper คนสุดท้าย แตกเรียบร้อยนะฮะ ไม่รอด โอ้โห แต่ตรงนี้ก็มีสีเขียวส่งเข้ามาอีกนะฮะ โอ้ ทีมงานฝั่งล่างนี่คือบุกเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยฝั่งสีแดงก็ทำ Zealot Rush นะฮะ มา warp in Zealot เลยนะครับ โดยการเอา Warp Prism มากางนะฮะ โอเค ตรงนี้กางเลยครับ เรียบร้อย แล้วยังไงฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองต้อง อื้อหือ สร้าง Queen โอ้โห มี อ่า ยังมีสีชมพูมาช่วยเผานะฮะ ยังดีนะฮะ ยังดี โอ้โห จังหวะนี้คือนัวมาก นัวสุดๆเลยนะครับ อื้อหือ ทุกหย่อมหญ้า อ่า ในขณะที่พี่ ทุย ในขณะที่เพื่อนๆป้องกันบ้านอยู่นะ สีแดงก็ถือโอกาสนี้ในการบุกโจมตีนะฮะ โดยการ อ่า อย่างนี้แหละฮะ warp Zealot ลงมา harassment แต่ว่าผมว่าฝั่งสีม่วงนี้น่าจะไม่ไหวนะ barrack ต้องยกแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ ไฟลุกแล้วนะฮะ ต้องดึง เอส ซี วี มาซ่อมนะฮะ ถ้าไม่ซ่อมนี่มันจะระเบิดนะครับ นับถอยหลังนะฮะ เออ แล้วเลือดมันลดไวมากนะฮะ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีฟ้าบอกว่า result of no block เออ ก็ถูกนะฮะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ฝั่งสีม่วงเขาจะบล็อกอยู่นะ เขาจะบล็อกทางอยู่นะ คือเขาจะ wall บ้านอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ทันนะครับ อย่างที่เห็นไป อืม คือฝั่ง สีน่าจะสีเหลืองนะ ส่ง Zergling เข้ามาป่วนก่อนนะ อย่างรวดเร็วในช่วงต้นเกมเมื่อกี้นะ อย่างเดือดเลยนะ แต่ตรงนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็ไม่ย่อท้อนะฮะ warp ลงมาอีกนะครับ อือหือ เป็นอะไรครับ ก็เป็น Zealot เหมือนเดิมนะฮะ อืม Zealot โดน โอ้โห ตัวเก็บแร่รุมต่อย อ้าว สีชมพูไม่ครับ ส่ง Hellbat มาแล้วนะ ก็ดีนะ เป็นตัวที่เอาไว้แทงพวก Zealot นะฮะ โจมตีเป็น อ่า area damage รูปกรวยด้านหน้าของตัวเองนะ ในอย่างนี้เลย ก็เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ว่าไงสีเหลือง เฮ้ย อย่าบอกนะครับว่าเกมจะพลิก เฮ้ย เป็นไปได้อยู่นะเนี่ย โอ้โห สีเหลืองเอา base นี้แตกเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดงแทบไม่เหลือแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่สีแดง สี สีส้มนะฮะ เครสล็อก นี่สีแดงนะฮะ Zealot สาม สามคน ตายหนึ่ง ตายสอง โอเค สาม จบนะครับ อื้อหือ Marine skin อันนี้ skin Mercenary ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ว่าไงครับ ยัง ยังเดือดอยู่เลยนะฮะ ตรงนี้เดือดมากนะครับผม โอ้โห เผาไปเรียบร้อย โอ้โห เกมพลิกนะฮะ กลายเป็นว่าฝั่งบนนี่เป็นทีมบุกทะลวงนะครับ อืม จริงๆนี่คิดว่าเกมน่าจะพลิกได้ เพราะว่าสีแดงแอบมาปล่อย Zealot หลังฐานนี่แหละ เออ เกมมันเลยเปลี่ยนนะฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินกองทัพน่าจะหมดแล้วนะ ดูทรง อ่า ตอนนี้สีน้ำเงินกด Research Blink อยู่นะฮะ เพิ่งจะมานะครับผม โอ้โห ดุเดือดจริงๆ แต่นี่ยังไม่เดือดเท่ากับเกม สี่สี่ ก่อนหน้านี้นะ อันนั้นนะคือเดือดจริงนะ เออ โอเค Stalker แตก อืม แต่สีชมพูว่าไงครับ ออกจากบ้านเลยไหม ดูทรงแล้วอาจจะออกก็ได้นะ อ่า แต่ว่าสีเหลืองนี่มาขยายฐานจุดนี้เหมือนเดิมนะ อ่า มี Zergling โอเค first place อันดับแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอันดับแรกจริงๆหรือเปล่านะ อันดับแรกที่แรกประมาณนั้นแหละ เออ ตรงนี้ อ๋อ ใช้ tileset นี้นี่เองนะ อันนี้น่าจะเป็น tileset แบบสุดคลาสสิกเลยนะ ที่เป็นแบบ อ่า อาคารหรือกำแพงขึ้นมาบริเวณหน้าผาอย่างเงี้ยนะ ปกติมันจะเป็น เป็นพวกหินพวกดินอะไรพวกนี้นะ แต่ว่านี่มันเป็น tileset ของโคฮอลในภาค Wing of Liberty นะฮะ อ่า ก็คือบริเวณด้านบนนี้เนี่ยก็จะเป็นอิฐหินปูนทรายอะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าบริเวณกำแพงนี้ต้องเป็นเนี่ย ลักษณะมันเหมือนกับตึกเป็นอาคารมากกว่านะ มากกว่าที่จะเป็นกำแพงนะ เออ พื้นที่ยกสูง แมนเมดนะฮะ ประมาณนั้น อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียว โอ้ ขยายฐานลงฐานทองได้แล้วนะฮะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ Evolution Chamber กำลังมานะฮะ ฝั่งสีเขียว โอ้โห แล้วไม่มีการปะทะกันเลยนะฮะ จังหวะนี้ก็เท่ากับว่าเป็นช่วงในการช่วงการ เอ่อ สร้างกองทัพนะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห production เยอะมากนะครับ อัปเกรดภาคพื้นดินมาครบเลยนะฮะ ทั้งสามอันส่วนฝั่งสีส้มตรงนี้ว่ายังไง โอเค ประมาณนี้ อ่า เขาดูข้อมูล unit หน่อยสิ ใครที่น่ากลัวที่สุด โอ้ ฝั่งสีแดงมี Immortal แล้วสองตัวนะ เอ๊ะ ใครยิงอะไรกัน อ๋อ ยิงหินนะ เปิดทาง แล้วก็ตุ่มเรียบร้อย อ่ะ มาดูต่อนะ ประมาณนี้ฝั่ง โอ้ สีฟ้ามี Hydra แล้ว เยี่ยมไปเลยนะ ส่วนทีมงานฝั่งล่างนี้ รู้สึกว่าฝั่งสีชมพูน่าจะแข็งแกร่งที่สุดนะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีส้มขอย้ายไปเล่น เอ่อ อากาศยานนะฮะ ช่วงนี้เป็น Phoenix skin ธรรมดาด้วยนะครับ ปีกเป็นสีส้มนะสวยดี จริงๆสีส้มเนี่ยมันเป็น เอ่อ สีของยาน เอ่อ อูรุนนะฮะ ถ้าใครยังจำภารกิจชื่อ In Utter Darkness ได้นะ ในภาค Wings of Liberty นะ <laughs> เออ เป็น unit ฮีโร่นะ แล้วตรงนี้ โอ้ Speed Hydra ของฝั่งสีฟ้ากำลังมานะฮะ ถ้าอัปเกรดเสร็จแล้วแบบเคลื่อนที่อยู่บนคลิปนี้ก็บันเทิงนะผมบอกเลย อ่า แล้วก็นี่ เออ ใช่ บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะฮะ ใครที่เล่นเกมประเภททีมแล้วเล่นเป็น Zerg เนี่ยต้องระวังเรื่องของการขยาย creep นะฮะ เพราะว่านี่ขยายไปแล้วมันก็จะกินเข้าไปที่บ้านเพื่อนอย่างนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็น Terran กับ Protoss ถ้าถ้ามี Terran กับ Protoss อยู่ในทีมนะฮะ การขยาย creep เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยสร้างฐานไม่ได้นะ อืม มันไม่ได้เหมือนโหมด co-op นะครับที่มี creep แล้วคุณยังสร้างได้นะ เออ คือสิ่งก่อสร้างของ Terran กับ Protoss มันวางบนพื้น creep ม่วงๆอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ บอกไว้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาก็ยังขยายต่อนะครับ คุณเทียนซีนะ เทียนซี แต่ว่าตรงนี้นี่ฝั่งสีม่วง โอ้โห อย่างเยอะเลยครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างในฮะ Marine Marauder อืม มี Siege Tank ด้วยนะครับ มา drop ตรงนี้เลยนะฮะ ฐานสีเขียวนะครับผม โอ้โห เข้ามาแล้วนะครับ อย่างดุเดือดเลยนะฮะ จังหวะนี้จัดการยิงตัวเก็บแร่ไปก่อนเลยนะฮะ ได้ไปหลายตัวอยู่ฮะนะนะฮะเนี่ยแบบลิ้นพันกันอีกแล้ว จังหวะนี้ยิงอัดเข้าไปครับที่ Hive แล้วก็แตกนะฮะ ไม่รอดนะครับผม จังหวะนี้ และในขณะเดียวกันสีน้ำเงินก็เข้าด้วยนะฮะ อ่า อื้อหือ ตรงนี้สีชมพูต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะฮะ ตรงนี้ใครเนี่ย โอ้ ฝั่งสีเขียวนะ สีเขียว spawning pool แตกเลยครับ ต้องสร้างใหม่เลยนะฮะเนี่ย ไม่ได้นะครับ โอ้ ฝั่งสีส้ม อื้อหือ Tempest ออกมาอย่างเยอะเลยนะฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เวลาที่คุณไม่ได้บุกโจมตีนะฮะ นี่แหละ ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะสร้างกองทัพมาได้เรื่อยๆนะ จังหวะนี้แล้วก็บึ้มไปแล้ว แล้วก็บึ้มไปอีกนะฮะ โอ้โห สีชมพูโดนทำลายอยู่นะเนี่ย แล้วตรงนี้สีเขียวต้องขึ้นมาช่วยด้วยนะฮะ ส่ง Ultralisk มาสองตัวแล้วก็ตายไปสองตัวเลยนะ ตรงนี้ไหมครับ Medivac แตก โอ้โห แตกไปทีละลำสองลำ โอ้โห เจอ Tempest เอ้ย ฝั่งสีส้มเขามี Tempest กี่ลำอะ สิบสองลำ โอ้โห กระจุกรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าก็กำลังตามมานะครับ ตรงนี้ใครจะมาทำอะไรครับเนี่ย โอ้ Hydra เจอ Ultralisk สู้ไม่ได้แน่นอนแล้ว Marauder ยังไงก็ไม่ไหวนะฮะ บึ้มนะครับ อื้อหือ ศพกระเด็นขึ้นบนนี้ โอ้โห อย่างเดือดเลยฮะ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ กองทัพฝั่งสีม่วงโอเคแตกหมดแล้ว ตรงนี้ใครครับเนี่ย ไฟป๊อป สีน้ำเงินนะครับ ส่ง ดี ที เข้ามาป่วนนะฮะ โอเค มองเห็นแล้วนะครับ มี Overseer ช่วยนะ เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย โอเค ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงก็ถือโอกาสบุกเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ โอ้โห Stalker Immortal แล้วก็มี Zealot ด้วยนะครับ มี Archon อีกนะฮะ สีแดงมี Archon เหรอ สีแดงเขาเล่นสายอะไรอะ Templar Archives โอ้โห สาย Area Damage นะเนี่ย แต่ไม่เห็นเขาสร้าง High Templar เลยนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้นี่ ตาริสแตกหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวไปแล้วนะครับผม เกรสลิทบอกไม่ไหวนะ กดออกเกมแล้วนะครับ อืม ก็มาดูกันนะครับ ใครจะคุมกองทัพฝั่งสีเขียวคิดว่าไม่น่าจะมีนะ ส่วนตรงนี้ อือหือ Zergling มาตายหมดเลยนะครับ ตรงนี้ของใครครับเนี่ย โอ้ สี สีฟ้านะ ของสีฟ้า เป็น Overseer ของสีฟ้านะ มาช่วย support สีน้ำเงิน ส่วนตรงนี้สีแดงก็ โอ้โห กองทัพอย่างใหญ่มาปะทะกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ อย่างเดือดเลยนะฮะ โอ้โห Tempest อีก เป็นฝูงเลยครับ แต่ว่า Tempest เยอะ ขนาดนี้เจอ Stalker เยอะขนาดนี้น่าจะสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะ ยังไงก็ต้องถอยนะครับ อาศัยระยะการยิงเอานะฮะ โอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ out range นะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้เดือดนะครับ เดือดมาก เดือดมาก แล้วตรงนี้ฝั่งสี สี สีเหลืองวะวะ เทียนซี ไม่ใช่ สี สีเหลือง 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 เอ้ย เอ่อ เทียนซี สีฟ้า เออ มี Lurker มาแล้วนะครับ ความน่ากลัวนะฮะ นี่แหละครับ Lurker มันเป็น unit ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินให้ราบคาบนะฮะ ทั้ง unit และสิ่งก่อสร้างนะครับ ถ้าคุณเอาลงไม่ได้นี่ก็ชิบหายนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งสีเหลืองนี่ฐานก็แตกไปแล้วนะ โอ้โห แล้วตรงนี้เข้ามาอีกเป็นฝูงเลยครับ ฝั่งสีม่วงส่งไวกิ้งเข้ามาแจมด้วยนะครับ เอามาเคาน์เตอร์ตัว Tempest นะฮะ โอ้โห แล้ว Tempest กระจุกกันโมเดลมันซ้อนกันแบบ โอ้โห ไฟมันสว่างมากเลยนะเนี่ย ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ มายิงตรงนี้ต่อนะ เรียบร้อยครับ เคลียร์ไปเลยนะฮะ อื้อหือ ไม่รอด ตรงนี้ว่ายังไง อื้อหือ สีม่วงก็เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ ไม่กลัวตายอะไรทั้งนั้นนะฮะ ส่วนฝั่งสีส้มนี้ก็ต้องดึง Tempest หนีออกไปให้ได้นะ มี Widow Mine มาด้วยนะครับ สีชมพูก็ยังดีนะครับ สแกนดูเลยนะ จังหวะนี้บึ้มไปแล้วไม่รู้โดนใครนะเนี่ย อื้อหือ Medivac ตูม โอ้ยแตกสองเลยนะฮะ ดุเดือดนะครับ ดุเดือดเกมนี้ อื้อหือ ตอนนี้ สิบสี่ นาทีครึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้เอาฝั่งสีส้มไปแล้วนะครับ นะ ส้มกับเขียวตอนนี้ทีมงานฝั่งล่างเหลือแค่เหลืองกับชมพูนะครับผม อื้อหือ ใครส่งให้ตี อ๋อ ฝั่งสีส้ม เฮ้ย เดี๋ยวนะ สีส้ม Tempest เยอะขนาดนี้ทำไมไม่ไหว อ๋อ ไม่น่าจะไหวอยู่แล้วฮะ มีแต่ตัวเคาน์เตอร์ Tempest นะฮะ Marine เงี้ย Stalker เงี้ยนะครับ ล้วนๆเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงตอนนี้ก็มาเติมอีกนะฮะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย สีชมพูจะยก Command Center หนีนะฮะ Orbital Command แหละ โดน Hydra สอยนะครับ จี จี เช่นกันครับ ฝั่งสีชมพูบอกไม่ไหวแล้วนะฮะ เออ ถ้าไหวก็แปลกแล้วนะฮะ ขนาดนี้ ขนาดนี้นะฮะ อื้อหือ เศษซากปลิวนะครับ เหลือสีเหลืองคนเดียวแล้วมั้งครับเนี่ย น่าจะใช่อยู่นะฮะ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว โอ้โห ตรงนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาก็เจอกองทัพสีส้มที่ไม่มีผบนะฮะ อ่า <laughs> ไปแล้ว โอเค สีชมพู ตอนนี้เหลือสีเหลือง สีเหลืองเขาก็ยังสู้ชีวิตต่อนะครับ โอ้โห แล้วคุณจะสู้ยังไงอะ สี่ทับรุมหนึ่ง แล้วไอ้สี่ทับที่ว่านี่มันเป็นคนเล่นด้วยนะครับ ไม่ใช่คอมนะ ไม่ใช่ เอ ไอ นะฮะ เออ หนักเลยนะฮะจังหวะนี้ โอเค โอ้โห Stalker เอา blink อัดหน้าเลยครับจังหวะนี้ สีแดงเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจำได้หรือเปล่าครับว่าสีส้มไปแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่านะ รู้ตัวว่า blink เข้ามาตรงนี้แล้วเจอ โอ้ย ฝั่งนี้นี่เจอ Ultralisk กอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่นะฮะ อื้อหือ ยังไงครับ ฝั่ง ฝั่งสีแดงนี่เหมือนเอา unit มาตายเล่นนะ ตรงนี้มาเจอ Marine อีกนะครับ สุดยอดไปเลยนะ เออ ว่าแต่ไหนขอดูอัปเกรดสิ โอ้โห แต่ละท่านประมาณนี้เลยนะ โอ้ ฝั่งสีม่วงขึ้นบวกสาม อย่างเดือดเลยนะ อ่ะ แล้วฝั่ง โอ้ สีเหลืองก็ขึ้นบวกสามเช่นกันนะฮะ ดุเดือดเลือดพล่าน สีเหลืองตอนนี้กด Ultralisk มาแปดตัวนะฮะ ฝั่งสีแดงว่าไงครับ อัปเกรดขึ้นบวกสามอยู่นะ เอา Nexus ลงมาตรงนี้ ไม่ใช่สิ นี่ไง กำลังมานะ สีเหลืองว่าไง first place สมชื่อเลยนะฮะ ไม่ ไม่ไหวนะครับ สุดท้ายก็ได้ ทุย สุดท้ายก็ได้กดยอมแพ้ไปนะครับผม โอ้โห เป็นเกม สี่สี่ ที่เดือดนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ มันก็จะนัวๆหน่อยนะครับ ผู้เล่นตั้งแปดคนอย่างนี้นะครับผม อ่า โอเค เกมก็พลิกไปพลิกมานะ สรุปผู้ชนะก็ได้ อ่า ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Glow Golden Glow ฝั่งสีแดงนะครับ คุณไฟป๊อปสีน้ำเงิน คุณเทียนซีสีฟ้านะฮะ แล้วก็คุณ Crazy Dog สีม่วงนะครับผม อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ